สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะแอดมินก็มาแนะนำ FORD เรนเจอร์ นะคะ คันนี้กระบะตอนครึ่งนะคะทุกท่าน มีคอกเรียบร้อยแล้วนะคะ ราคาเงินสดอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะทุกท่าน FORD เรนเจอร์ ปี ศูนย์หนึ่ง เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ดีเซลค่ะ กระจกไฟฟ้านะคะ รถพร้อมใช้งานนะคะ สีไม่สวยนะคะ สีด้านๆนะคะทุกท่าน คัสซีสวยค่ะ แม็กสวยนะคะ ยางยังดีนะคะ มีคอกอยู่ด้วยนะคะ คอกแจ้งลงเล่มแล้วนะคะทุกท่าน เรียบร้อยนะคะ ส่วนรถยนต์คันนี้นะคะ เครื่องดีค่ะ ติดง่ายนะคะ ไม่ต้องเผาหัวเลยนะคะทุกท่าน ภาษีพรบหกห้าขาดหนึ่งปีค่ะ ต้องต่อนะคะ ต่อหนึ่งปีนะคะ ทุกท่านก็ไปใช้งานกันได้เลยนะคะ รถสภาพโดยรวมพร้อมใช้งานนะคะ เพียงแค่สีด้านกับภาษีขาดหนึ่งปีเท่านั้นนะคะทุกท่าน เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ รถยนต์คันนี้นะคะ สนใจติดต่อดูรถได้ที่ Big C ราชบุรีนะคะ โทรติดต่อผู้ขายก่อนออกเดินทางด้วยนะคะ เพราะว่าเจ้านี้ขายดีมากๆนะคะทุกท่าน ถ้าคลิปนี้เผยแพร่ไปเกินสามวันแล้วไม่ต้องโทรไปนะคะ เพราะว่าน่าจะขายแล้วแน่นอนนะคะทุกท่าน เจ้านี้ขายดีมากค่ะ รถสวยนะคะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างโอเคเลยนะคะทุกท่าน เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหารถยนต์ไว้ใช้งานนะคะ รถกระบะเข้าไร่เข้าสวน เหมาะสำหรับการบรรทุกนะคะ หรือว่าไปทำกิจการค้าขายต่างๆนะคะ สนใจติดต่อไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะทุกท่าน สังเกตจากวันที่แอดมินลงคลิปด้วยนะคะ ถ้าเกินสามวันแล้วไม่ต้องโทรนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ